ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้องนะคะ Bai Buriram มาอยู่ในเมืองนั่นเพื่อป้าดพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์นะคะ เงียบเงียบนั่นเพื่อน นี่ อยู่ในกลางใจเมืองได้เนี่ยกลางใจเมืองชนบทนะคะ เมืองเมลิบโรนะคะเพื่อนเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อว่า เงียบเงียบได้พี่น้อง นี่นะคะเพื่อนอ่าบรรยากาศอ่าในเมืองนะคะเพื่อนร้านร้านแต่ละร้านปิดหมดพี่น้องรถกับใครมีพี่น้องเอ้ยนะคะ ก็เลยเมื่อกี้เข้าไปร้านเพื่อนมานะร้านนวดนะคะเนี่ยป้ายร้านนวดไทยมัสซาจนะคะ ก็ไปแวะร้านมานะคะ ก็ไปกินอัน อันข้าวหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้นะคะ เพื่อนแกงหน่อไม้มานะคะ โอ้ยลืมถ่ายคลิปแกงหน่อไม้พี่น้อง นี่เนาะเลยมาชมบรรยากาศกันหน่อยนะคะเพื่อนๆตรงนี้คือ Adelaide Street นะคะเพื่อน Adelaide Street นะคะ ดูเมืองต่างๆนะคะ นี่เนาะคุณนะเงียบกริบนะคะ บรรยากาศต่างจังหวัดก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆ จะให้มา busy ไม่ได้นะคะ ยิ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้เวลาบ่ายสามแล้วนะคะ เพื่อนเงียบเงียบครับเงียบแน่พี่น้อง นี่นอนเพื่อนเมื่อกี้ก็ให้ดูบรรยากาศอ่าในรอบรอบแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวอ่าต่อไปพี่ใบก็จะไปซื้อไวน์ต่อนะคะเพื่อนแล้วก็กลับบ้านนะพี่น้องนะ ขอบคุณเด้อขอบคุณอ่ากำลังใจทุก love ทุกไลค์นะคะ ความสวยงามของแต่ละพื้นที่เนาะไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ แต่ละพื้นที่ความสวยงามก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ